สวัสดีครับ อยู่กับ KICKTENDER ก็เป็นเช้าวันอาทิตย์ที่แสนสดใสของแฟนแมนซิตี้นะครับ ก็เมื่อคืนครับ ทีมของเราก็ได้ลงเล่นในบ้านตัวเองครับ ที่เจอกับทางซันเดอร์แลนด์นะครับ แล้วก็ชนะไปได้ สาม ประตูต่อศูนย์ ในขณะที่อาร์เซนอลคู่แข่งของเรานะครับ หรือแม้แต่ลิเวอร์พูลเสียคะแนนนะครับ ทำคะแนนร่วงหลุดมือไป โดยอาร์เซนอลเนี่ยไปแพ้แอสตันวิลล่านะครับ ในบ้านของแอสตันวิลล่าที่ สองต่อหนึ่ง แล้วก็ลิเวอร์พูลเข้าไปเสมอลีดสามประตูต่อสาม ทำให้ตอนนี้เราเป็นอันดับสองนะครับ และตามจ่าฝูงอย่างอาร์เซนอลอยู่ที่ สอง คะแนนเท่านั้น จี ดี สิบเก้า เท่ากัน แล้วก็แข่งเท่ากันด้วยนะครับ ก็คือตามแค่สองแต้มครับ ถือว่าไม่เยอะนะครับ แล้วก็เหลือจำนวนการแข่งอีกประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบ แมตช์นะครับ ก็จะมีบทสัมภาษณ์ของเป๊ปมาฝากกันนะครับ หลังเกม ลูกยิงของรูเบน ดิอาสนี่ทำให้นึกถึงลูกยิงของแวงซองกอมปานีครับ จังหวะที่ยิงใส่เลสเตอร์ ยิงบอลพุ่งๆสายแล้วก็เสียบสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ ยิงได้มันเท้าดีมากเลยครับ ลูกนี้ของรูเบน ดิอาส บอลนี่สายชัดเจน ไม่รู้ว่าลมหรืออะไรเลยครับ แต่ว่าสวยมากครับลูกนี้ แล้วลูกของที่เชกีไขว้ให้กับทางฟิลโฟเดนเนี่ยมันก็เป็นลูกที่ถ้าตั้งใจก็โอเคไปครับ แต่ถ้าไม่ตั้งใจฟุกก็มันก็สวยเหมือนเดิมครับ ลูกนี้ มันเกิดจากความกล้าเล่นของเชกีต้องยกให้เขาครับ แต่ว่าถ้าถ้าทำพลาดมามันก็จะเสียเปล่าๆนะครับ ลูกนี้แทนที่จะเปิดดีๆ มันก็มองได้สองแง่สองงาม ก็จาก บี บี ซี นะครับ หลังเกมเป๊ปก็ได้ให้สัมภาษณ์ กวาร์ดิโอล่ากล่าว ผมไม่เคยเห็นเมสซี่เปิดบอลได้แบบนี้มาก่อน เมสซี่เป็นนักเตะที่เล่นได้ดีที่สุด แต่ผมไม่เคยเห็นเขาเปิดบอลแบบนี้มาก่อนเลย การคอสบอลก็ใช้ได้นะ ไม่ว่าจะขวาหรือซ้าย หรือส่วนไหนของเท้าก็ตาม มันไม่สำคัญหรอก ถ้ามันทำผลงานได้ดี แต่ผมก็ชอบความเรียบง่าย พอผมได้เรียนรู้จากเมสซี่แล้ว ว่าผมไม่เคยทำอะไรผิดพลาดกับเรื่องง่ายๆเลย สิ่งง่ายๆที่เขาทำได้อย่างสมบูรณ์แบบ จากนั้นเขาก็เลี้ยงบอลผ่านผู้เล่น สี่หรือห้าคน ผมต้องการให้ผู้เล่นทำสิ่งง่ายๆได้ดี และหลังจากนั้นคุณจะมีพรสวรรค์พิเศษ และเขาสามารถทำอะไรก็ได้ตามที่เขาต้องการ แต่ถ้าตอนนี้เขาไม่ทำงานหนัก เขาจะกลายเป็นปัญหา เขาจะเดือดร้อนแน่ๆ นั่นแหละครับ เป๊ปก็บอกว่ามันก็ไม่สำคัญหรอกว่าเขาจะใช้ท่าไหนในการเปิด ใช้ส่วนไหนในการเปิด แต่ที่สำคัญก็คือเขาอะเป๊ป กวาร์ดิโอลาเขาชอบความเรียบง่าย เหมือนเมสซี่ครับ เมสซี่ไม่ต้องมีอะไรหวือหวานะครับ แต่ก็เป็นคนที่สุดยอดนะครับ ทำฟอร์มออกมาได้ดีมากๆ และเขาก็บอกต่อนะครับว่าสิ่งง่ายๆพวกนี้นะครับ มันคือความสำเร็จของเขาครับ เขาไม่เคยพลาดครับ เวลาที่ทำสิ่งง่ายๆ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการทำสิ่งง่ายๆ จนเป็นนิสัยนะครับ แล้วก็ทำเรื่อยๆ จนชิน แล้วก็ทำจนเก่ง จนเป็นพรสวรรค์พิเศษ และหลังจากนั้นครับ เราก็จะเก่งแล้วก็ทำอย่างที่ต้องการได้ทุกอย่างครับ นั่นคือบทสัมภาษณ์ของเป๊ปนะครับ ก็สำหรับความคิดเห็นของผมนะผมมองว่าเชกี ตลอด สามสี่ นัดที่ผ่านมานี่เล่นฟอร์มไม่เอาเอาเลยนะครับแต่เมื่อคืนนี่เล่นถือว่าใช้ได้นะครับการเลี้ยงผมมองไปที่การเลี้ยงเป็นหลักนะครับทำได้ดีมากๆครับการเลี้ยงดูลื่นไหลลื่นตาดีนะครับ เลี้ยงผ่าน แล้วก็ไม่ค่อยไม่เสียบอลเลยนะครับแทบจะไม่เสียบอล มีแอสซิสต์อีกสองลูกแล้วก็ได้ man of the match ไปอีก ถ้าได้แบบนี้ทุกแมตช์นี้ผมมองว่าไม่แย่นะครับเชกี แต่ก็อย่างว่าแหล้วครับมันยากครับที่จะ รักษาฟอร์มให้คงเส้นคงวาในเวทีพรีเมียร์ลีก แต่ถ้าทำได้ขึ้นมาก็ไม่ธรรมดาแล้วครับไรยันเชกีนักเตะพรสวรรค์ ตามที่เอ็มบัปเป้ได้บอก เราเจอกันในคลิปหน้าครับ